พี่อาร์มคะมีลูกค้าจากทางบ้านถามมาว่า การที่เราจะเลือกเครื่องตัดหญ้าสักตัวหนึ่งทำไมเราต้องเลือกเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 553 RS ทั้งๆที่เครื่องตัดหญ้าทุกตัวก็เหมือนกันแถม Husqvarna ยังราคาแพงกว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปอีกค่ะ
ก็จริงๆแต่หลายคนก็บอกนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดแหละนะครับแต่ขอแค่ตัดได้สตาร์ทติดก็พอแล้วนะครับจริงเหรอครับอันนี้เป็นคำถามของพี่นะครับแล้วทำไม Husqvarna 553 RS เนี่ยมันถึงมีราคาที่สูงกว่าทั่วไปตามท้องตลาดคำตอบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันถูกสร้างมาไม่เหมือนกันต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับว่าเครื่องทั่วไปอ่ะมันเกิดมาเพื่อเล็มหญ้าแต่ Husqvarna 53 มันเกิดมาเพื่อลุยอะครับคุณลูกค้าจะไม่ได้จ่ายเงินเพื่อเครื่องตัดหญ้าแต่คุณกำลังจะจ่ายเงินเพื่อสิ่งนี้นะครับพี่ให้นิยามอย่างนี้นะครับน้องออยหนึ่งคือในเรื่องของความทนทานที่แท้จริงนะครับเครื่องยนต์แรง CC สูงแต่เทคโนโลยี X-Torq อ่ะที่มันมีความทนทานต่องานหนักนะครับระบบคลัตช์ที่สำหรับงานหนักโดยเฉพาะเลยมันเป็นระบบคลัตช์ Heavy Duty คลัตช์ที่มันทนกว่านะครับยืนรอบนิ่งๆเนี่ยทนนะครับรอบไม่ตกแล้วก็แม้จะอัดแบบตัดหญ้าหนักๆทั้งวันเลยนะครับนิยามที่2ของพี่คืออะไหล่พร้อมจบต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถลุยได้เต็มที่เลยไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่าอะไหล่เนี่ยคือง่ายนะครับมีรองรับทุกชิ้นเดี๋ยวพี่จะลองเปิดให้น้องออยดูว่าอะไหล่อ่ะมัน support มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับอะไหล่สำหรับ Husqvarna 53 น้องออยเดี๋ยวพี่จะเปิดรายการอะไหล่ให้ดูคร่าวๆนะเจอแล้วพอดีอันนี้เป็นรายการอะไหล่ของ 553 น้องออยดูสิมีรายละเอียดแบบยิบย่อยมากนะครับมีทุกส่วนทุกชิ้นส่วนที่เราอยากจะได้เลยนะครับเนี่ยมีแบบเยอะมากเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับมันคือที่คุณได้กลับไปอ่ะมันไม่ใช่แค่เครื่องนะครับแต่คุณอ่ะกำลังจะซื้อเวลาที่มันสามารถกลับคืนมาไม่ได้นะครับอันนี้พี่ถามน้องออยนิดนึงว่าการจบงานได้เร็วขึ้น2เท่าเนี่ยมันหมายความว่าไงบ้าง
การจบงานได้เร็วขึ้น2เท่ามันหมายความว่าเราจะตัดหญ้าได้เสร็จไวกว่าปกติใช่ไหมคะพี่อาร์ม
เอาจริงๆมันก็สิ่งที่น้องออยคิดมันก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้านิยามความหมายของพี่อ่ะมันคือคุณอ่ะจะมีเวลาในการไปรับงานที่2นะครับมีเวลาหาเงินเพิ่มในขณะที่คนอื่นเนี่ยยังตัดงานแรกยังไม่เสร็จเลยนะครับน้องออยคุณอาจจะมีเวลากลับบ้านไปพักผ่อนเพิ่มขึ้นนะครับคุณอาจจะมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับก่อนที่ตะวันจะตกดินนั่นก็คือกำไรที่ต้องบอกว่ามันประเมินค่าไม่ได้นะครับน้องออยใช่ครับจริงๆแล้ว553อ่ะราคามันสูงกว่าเครื่องทั่วๆไปนะครับแต่ถ้ามันช่วยทำให้คุณหาเงินได้เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าพักผ่อนได้เร็วขึ้นคำว่าแพงเนี่ยมันยังมีความหมายอยู่หรือเปล่าการเลือกเครื่องมือที่มันจบงานได้ไวเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือที่มันจะเพิ่มงานเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ Husqvarna 53อ่ะจริงๆถ้านิยามพี่คือมันเกิดมาเพื่อลุยตรงนี้มันก็คือนิยามสำหรับพี่นะครับว่าทำไม ต้องเลือก Husqvarna 53 นะครับ ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจสำหรับทางบริษัท 99 เจเอสเค ของเรา มันจะมีช่องทางการติดต่อสั่งซื้อยังไงบ้างครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 553 RS ลูกค้าสามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ ลูกค้าพิมพ์คำค้นหาว่าบริษัท 99 เจเอสเค ลูกค้าสามารถทักข้อความมาสอบถามได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกเดินทางมาที่หน้าบริษัท ลูกค้าสามารถพิมพ์ Google Map นะคะ พิมพ์ว่าบริษัท 99 เจเอสเค ลูกค้าสามารถเดินทางมาที่หน้าบริษัทได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกโทรมาสอบถาม ลูกค้าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 092-393-8866 ค่ะ
คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคำตอบว่าทำไมถึงต้องเลือกเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 53 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ